ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ burn ยางรถ LFS นะครับอย่างแรกเราเปิดตัวเกม นะ รีบหน่อยแป๊บนึง <laughs> เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมา นี่เปิดขึ้นมาแล้ว รอ เปลี่ยนแล้วก็ไป Single Player แล้ว แบบไหนก็ได้ ก็กดอันนี้นะครับย้ำตัวนี้ย้ำ กดไปเลย โอเคแล้วก็คุณจะแต่งรถอะไรก็ได้นะ แต่งแบบไหนก็ได้แล้วแต่คุณเลย โอเค อ๋อปรับไปแล้วนี่หว่า แต่งแม็กด้วยก็ได้อะดูแต่งแม็ก หลังนี้ก็ได้ ไปเลย ปิดไปเลยก็ได้นะมันไม่สำคัญละ อ่ะ ลืมเลยใช้ CV อันนี้จะใช้รถอะไรก็ได้นะครับ เนาะ รู้สึกเกมค้าง รู้สึกไหม รู้สึกไหมทุกคน อะไรครับคุณ อย่างแรกนะครับให้เรา คลิกเดินหน้า เดินหน้านะครับ แล้วก็อันหนึ่งอาจจะเป็นไง แค่อยู่เดินหน้าแล้วก็ตามด้วยเบรกนะครับ พอตามด้วยเบรกปุ๊บก็เข้าเกียร์หนึ่งเลย เดี๋ยวผมเอาไปเอาวิวให้ดูแล้วกัน คือผมลืมเปลี่ยนรถ นี่นะ เดินหน้าบวกถอยหลังบวก เบรก แล้วก็ตามด้วยเกียร์หนึ่ง เหมือนไม่ออกเลยเว้ย คือใส่ setup อะไรไม่รู้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกัน นะ ต้องขอกลับสวัสดีทุกคนกันเพียงแค่ตรงนี้แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะกด sub กดไลค์กดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับสวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย